พูดคุยกับชาวบ้านว่า การเลือกตั้งที่เลือกตั้งตั้งแต่ข้างล่างข้างล่างนี่คือตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มีเลือกตั้งอบตแต่ที่นี่เลือกตั้งสทนะครับสมาชิกสภาเทศบาล คุยกันไปคุยกันมาชาวบ้านบอกว่า ยิ่งเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน ก็ยิ่งแตกแยกกัน เพราะว่าญาติใครญาติมัน พี่น้องใครพี่น้องมัน ปฏิเสธไม่ได้ก็คือการ ซื้อเสียง ผู้ใหญ่บ้าน ซื้อเสียงแล้วอยู่ได้60 ปี นะครับหมายความว่าอายุ60 ปี ถ้าใครอายุน้อยเนี่ยอยู่กินยาวกินยาวเขาบอกว่ากินยาว แปลกมาก ชาวบ้านเลือกแล้วถ้าไม่ทำอะไรเนี่ย บ่นก็ไม่ได้บอกผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ ใช้อำนาจกับประชาชนอีก โอ้เขาไม่เข้าใจว่าเลือกตั้งแล้วทำไมต้องมาใช้อำนาจ กับผู้เลือกตั้งอีก การซื้อเสียงเข้าไปนี่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาบอกชาวบ้านบอกว่าแต่ละหมู่บ้านนะครับผมว่าหมู่บ้านอื่นก็เหมือนกันแหละเลือกตั้ง หมดไป 3-4 แสนครับ5 แสนบางคนเป็นล้านครับ ไม่รู้จะได้เงินที่ไหนมาคืนนะครับไอ้เงินเดือนผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ หัวหนึ่งเนี่ยครับไม่ใช่ถูกๆนะ1,000 2,000นะจะเข้าไปเป็นผู้ใหญ่บ้าน คิดดูว่า เพื่ออะไร แล้วบทบาทหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน ก็ไม่ใช่ราชการ เป็นเพียงพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ เป็นผู้ช่วยฝ่ายปกครอง แล้ว ไม่ทำอะไรอ่ะ เอาสำหรับบ้านผมนะไม่ใช่บ้านที่ผมออกมาคุยนะบ้านผมเนี่ยก็ยังหาตัวไม่เจอเลยการแก้ไขปัญหาก็ยังไม่มีอะไรสักอย่างผมต้องถูกชาวบ้านเนี่ย มาร้องเรียนอีกต่างหาก <coughs> เฮ้ยชาวบ้านเขาจะเรียกหัวหน้าประธาน ช่วยหน่อยเรื่องเดี๋ยวก็คนนั้นก็ตีกันเดี๋ยวก็ที่จอดรถไม่ได้ไม่ลงรอยกันทะเลาะกันเขาไม่ไปหาผู้ใหญ่บ้านนะเขามาหาผมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ แต่เราก็เคลียร์ได้เขาก็คุยกับเขาได้ พอเรา ประสานกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านว่า ทำให้หน่อยคุยให้หน่อยเอาแล้วผมมีเงินเดือนไหม ผมก็ไม่มีเงินเดือนแต่ผมทำไหมผมก็ทำ อันนั้นคือปัญหาของสังคมข้างล่างนะครับการเลือกตั้งประชาธิปไตย คำว่าประชาธิปไตยนี่ คือ ถ้าที่เราเรียนมานะ การเลือกตั้งเพื่อนักการเมืองเนี่ย เลือกเข้าไปแล้วก็เป็นเพื่อมีอำนาจเนี่ยให้มีอำนาจ มีอำนาจและผลประโยชน์มีสองอย่าง แต่ผมว่ามันกลับกันมันต้องประชาชนมีอำนาจนี่ผลประโยชน์ก็คือประชาชนไม่ใช่คนที่ถูกเลือกตั้งสสสทสบสจประเภทสเนี่ยครับถูกเลือกตั้งไปรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านสทด้วย ที่กำลังจะเลือกตั้งอีกเนี่ย ผมว่ามันต้องมองกลับกันคำว่ามีอำนาจ เพื่อใช้อำนาจ แล้วก็ ผลประโยชน์ มันต้องกลับกันหรือเปล่า อำนาจคืออำนาจของประชาชนผลประโยชน์ก็คือผลประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกตั้ง อันนี้พอเลือกก็ไปแล้วเราก็กลัวเขาหมดเลยชาวบ้านก็กลัว ผมก็ไม่เข้าใจ มันเป็นเพราะการศึกษาหรือเปล่าเป็นเพราะ เรา เป็นประเพณีดั้งเดิมหรือเปล่าว่าการสอนลูกสอนหลานระวังนะอย่าร้องไห้นะระวังตำรวจบอกตำรวจนะบอกครูนะ ผมว่ามันเพี้ยนไปหมดแล้วทำให้ ข้างล่างนี่ทะเลาะกัน ยิ่งเลือกสสเลือกสส ระดับประเทศเนี่ย แตกแยกกันในหมู่บ้านแตกแยกกันในสังคมทุกอย่างเลยแตกแยกเพราะว่า มันเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเลือกสีไงนี่คือปัญหา ฉะนั้นผมว่ามันต้องทบทวนใหม่ในกระบวนการการเลือกตั้ง ในการพัฒนาประเทศเพื่อที่จะสรรหาบุคคล นะครับมาพัฒนาประเทศหรือว่ามาเป็นผู้นำในชุมชนตั้งแต่ชุมชนขึ้นไปจนถึงระดับ ตำบลหมู่บ้าน อำเภอจังหวัดระดับประเทศ ต้องทบทวนใหม่ว่าการเลือกตั้งมันเป็นทางออกไหม มันมีปัญหาทะเลาะกัน แล้วก็เวลาใครพูดอย่างหนึ่งมามันก็มีอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยขัดแย้งกันอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าโลกโซเชียลนะครับ ขัดแย้งกันชัดเจนเลยฆ่ากันก็มีนัดกันไป ตีกันไปยิงกันก็มีนี่คือปัญหาของประเทศไทยตอนนี้เราควรที่จะทบทวนใหม่นะครับ